นะครับคลองฉะไกร คลองสมัยอยุธยานะครับ ติดกับวัดบรมพุทธาราม แล้วก็จะมีสะพานป่าดินสอนะครับ นี่เป็นสะพานป่าดินสอ ผมอธิบายเพิ่มอย่างนี้นะครับ คำว่าป่านะ พระยาโบราณราชธานินได้อธิบายไว้นะครับคำว่าป่า ป่าในสมัยอยุธยาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นป่ารกร้างนะครับ คำว่าป่าในสมัยอยุธยาเนี่ยหมายถึงว่า เป็นแหล่งที่ ผู้คนจะมารวมกัน อย่างตรงนี้คือสะพานป่าดินสอ สะพานป่าดินสอนี่ก็แสดงว่าหมายความว่า บริเวณนี้ จะมีบ้านเรือนผู้คนนะครับอาศัยอยู่ แล้วก็ทำดินสอขาย ท่านผู้ชมจะถามว่า ทำดินสอจะขายใครต้องเข้าใจนะในสมัยอยุธยาเนี่ยพระเนี่ยเยอะมากเพราะว่ามีวัดจำนวนมากก็เลยต้องมีพระเยอะ แล้วก็พวก ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในพวกนี้ก็ใช้ดินสอนะครับ ในบริเวณย่านนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คน ที่อาศัยแล้วก็ ทำดินสอขาย นี่เป็นสะพานป่าดินสอนะครับเป็นสะพานขนาดใหญ่นะครับ ใช้สำหรับเดินข้ามคลองฉะไกร นี่คือคลองฉะไกรนะครับ สมัยอยุธยาปัจจุบันก็ยังอยู่ ติดกับวัดบรมพุทธารามของพระเพทราชานะครับ สวยได้ก็ตื้นเขินหมดแล้วนะครับ ตื้นเขินหมดละ ใหญ่นะครับเป็นสะพานที่ใหญ่มาก แล้วก็ช่องตรงกลางก็ใหญ่สำหรับ สมัยก่อน ชาวบ้านก็ใช้เรือพายกันนะครับ สะพานป่าดินสอนะครับ ท่านผู้ชมว่างก็มาเที่ยวชมได้นะครับ สะพานป่าดินสอ จะอยู่ติดกับวัดบรมพุทธาราม ภายในร่มรื่นนะครับ อยู่ติดกับราชภัฏ ภายในร่มรื่นด้วยต้นไทรนะครับ นี่บริเวณวัดนะครับ